เดี๋ยวจะพาชมรอบฐานองค์พระปฐมค่ะ ก็จะมีจุด ทำบุญ อันนี้ก็จะเป็นต้นจันทร์ พาชมใกล้ๆค่ะทุกคน
เรียกว่าทศพิธราชธรรมมีสิบประการ ประกอบด้วยทานศีลบริจาคความซื่อตรงความอ่อนโยนเป็นต้น บทกลอนต่อไปนี้สรุปความสัมพันธ์แห่งพึ่งพาอาศัยกันระหว่างพุทธบริษัททั้งฝ่ายคฤหัสถ์และฝ่ายบรรพชิต ได้เป็นอย่างดีดังนี้ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยอวยชัย
เนี่ย
ข้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ
ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างคฤหัสถ์และบรรพชิตดังพรรณนามานี้
รัศมีโชติ ปลูกต้นกากระทิง
เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริม ให้เกิดความรู้รักสามัคคี
ก็สิมีมัคคทายกเว้าแบบนี้ทุกวันละค่ะพี่น้อง
ที่ทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาเอกราชอธิปไตย
เฮาพามาชมฐาน
และอิสรภาพมาได้ถึงปัจจุบัน
พระองค์พระปฐม
ความสำคัญของความรู้รักสามัคคีเช่นว่านี้ปรากฏชัดอยู่ใน
เจดีย์รอบๆ
ในบท
ก็สิใกล้ๆค่ะพี่น้อง
ปาฐกถาเรื่องลักษณะของการปกครอง
ถ้าขึ้นไปฐานก็สิมีบัตรค่าเข้าไปชม
ประเทศไทยแต่โบราณ ที่สมเด็จ
ฝรั่งหกสิบบาทแต่คนไทยไม่เห็นเขียนดิ
พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทย ได้แสดงไว้เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ความตอนหนึ่งว่า คนชาติไทยมีคุณธรรมสามอย่างเป็นสำคัญ
พระปฐมเจดีย์
จึงสามารถปกครองประเทศไทยมาได้
จังหวัดนครปฐม
คือความจงรักอิสระของชาติอย่างหนึ่ง ความปราศจากวิหิงสาอย่างหนึ่ง ความฉลาดในการประสานประโยชน์อย่างหนึ่ง
นี่ก็สิมีธรรม
ในบรรดาคุณทั้งสามประการนั้น
เข้าไป เข้าไปเบิ่งค่ะทุกคน
คุณธรรมประการแรกคือความรักอิสรภาพของชาติ นับว่าเป็นคุณที่สำคัญในการปกป้องรักษา
พามาชมใกล้ๆขององค์พระปฐมเจดีย์เดี๋ยวสิพา
เอกราชอธิปไตยและอิสรภาพของชาติ
ย่างชมรอบๆฐานเลยค่ะทุกคน
ความรักอิสรภาพนี้เป็นไปตามในแห่งพุทธภาษิตที่ว่า วัดโสอิสยังโลเก
ก็สิมีจุดให้
อำนาจใหญ่ในโลก
ทำบุญ รอบๆฐานเลยค่ะ
บรรพบุรุษคนไทยแต่โบราณปกป้องรักษาความเป็นไทย
นี่ค่ะทุกคน
จึงการมีอำนาจใหญ่ในการปกครองตนเอง
องค์พระปฐมเจดีย์